เดือนหนึ่งมี สามสิบ วันกินกาแฟกินขนมไปก็ ยี่สิบแปด วันแล้วจ้าทุกคน นี่วันนี้จะพาไปร้าน Bellinee's Bake and Brew สำเนียงดีมากค่ะลิ้นก่อนไหมล่ะ นี่บรรยากาศร้านก็คือดีมากสะอาดสะอ้านดูเป็นผู้ดีผู้ดี ที่เด็ดร้านนี้ก็คือครัวซองเขานำเข้าจากฝรั่งเศส เด็กฟรังอย่างเราเนี่ยพลาดได้ไงล่ะ ฟรังโทนน่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะเด็กฟรังโทน เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยไม่ต้องพูดมาก บอกกันเลยว่าเบเกอรี่ร้านนี้ดีมากอร่อยมากที่สำคัญวัตถุดิบสุดยอดสดใหม่อบร้อนจากเตาทุกวัน ไม่มีเหลือไม่มีค้างไม่มีของเก่า เป็นไงล่ะหน้าตาน่ากิน story แน่นขนาดนี้ต้องแพงแน่ ๆ เลยใช่ไหม ไม่ใช่จ้า ชิ้นหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาท ชิ้นใหญ่มาก เป็นร้านที่ต้องบอกเลยว่าถ้าเดินเข้าไปเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะอร่อยไหม กาแฟดี ขนมดี ทุกอย่างดีบรรยากาศได้จะนัดเดทจะนัดกินข้าวก็นัดไปเลยเอาให้สุด เพราะไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวเบเกอรี่หรือว่าเครื่องดื่ม ราคาจับต้องได้กระเป๋าไม่ฉีกแน่นอน confirm ที่สำคัญขยันจัดโปรมากปะได้เวลาลุย สิ่งแรกที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟ ขาดเธอแล้วฉันจะขาดใจ อืมนี่ บอกก่อนนะว่ากาแฟที่นี่เป็นกาแฟพรีเมียมนะครับทุกคน ชื่นใจสุดๆ รอแป๊บเดียวน้องพนักงานก็เอาขนมมาเสิร์ฟ ที่นี่เขามีบริการอุ่นร้อนให้เราด้วยนะ นี่กินเข้าไปเลยจ้าอืมแป้งครัวซองดีมาก บางกรอบ หอมเนย ตัวโมจิบันใส่งากินกับกาแฟก็เข้ากันเข้ากัน ส่วนอันนี้เขาเรียกอะไรไม่แน่ใจอะช็อกโกแลต stick หรือเปล่าแต่ว่าช็อกโกแลตเข้มข้นมากจ้า สรุปว่าอร่อยถูกดีมีอยู่จริง แล้วส่งท้ายปีแบบนี้นอกจากโปรโมชั่นดีๆจะมีเพียบ ก็ยังมี gift set ของน่ารักน่ารักเป็นแก้วเก็บความเย็นกับกาแฟจาก Bellinee's ด้วยนะ หรือจะเป็นกระเป๋าสานจากกระจูที่เอาไปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับใครก็ต้องถูกใจอย่างแน่นอน